ทุกท่านเลยครับ หลวงปู่เจียมนะครับ หลวงปู่สวง หลวงปู่ธรรมรังสีเด้อ ทะเบียนรถ FC นะครับ เข้ามาถึงวัดแล้วครับ หลวงปู่ทั้งสามองค์มาถึงวัดแล้ว เข้ามาถึงวัดแล้ว สาธุ นะครับ นี่หลวงปู่สวงนะครับ นี่หลวงปู่สวงนะครับ หลวงปู่สวงเลยครับ 3906 หลวงปู่สวง สาบข้าวน้ำดีนะครับ ใบตึกเจียนะครับ หลวงปู่ธรรมรังสีนะครับ หลวงปู่ธรรมรังสีนะครับ สาธุ ตัว FC เดินมาถึงที่เรียบร้อยแล้วครับ หลวงปู่เจียม หลวงปู่สวง หลวงปู่ธรรมรังสีนะครับ ก็จะมาถ่ายรูปก่อนนะ สามองค์ อ้อ นี่ โอ้ สวัสดีครับอาจารย์
ครับ
โอ้ เป็นบุญอาจารย์ได้มารับหลวงปู่
ครับ รับหลวงปู่มา
หลวงปู่ธรรมรังสี ครับ นะครับ เอา สาธุ สาธุ เรามาดูทะเบียนรถด้วยกันนะครับ ทะเบียนรถแต่ละคันนะครับ หลวงปู่ธรรมรังสีทะเบียนรถนะครับ ก็คือ 5936 5936 นะครับ 5936 นะครับ ทะเบียนรถหลวงปู่สวงนะครับ ทะเบียนรถหลวงปู่สวงนะครับ 3906 3906 โอ้ ฟังนิดนึง
รูปเป็นพุทธเจดีย์
โอ้ แล้วก็ทะเบียนรถหลวงปู่เจียมนะครับ 6995 6995 นะครับ อันนี้พุทธเจดีย์หลวงปู่เจียมนะครับ นี่
ท่านหลวงปู่ไป
ไปทำพิธีด้าน ครับ นะครับ นี่เด้อนะครับ มาถึงแล้วนะครับ พุทธเจดีย์หลวงปู่เจียมนะครับ กำลังทำ ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ จะทำพิธีฉลองน่าจะ 2568 นะครับ 67 68 นะครับ ทราบข่าวว่า 68 นะครับ ก็ขอให้ทุกคนทุกท่านนะครับ รวยๆ ปังๆ เด้อนะครับ วันนี้ก็จะทำพิธีวันนี้นะครับ โอ้ วันที่ 24 นะครับ เป็นพุทธาภิเษกที่นี่นะครับ เสร็จแล้วก็เอาหลวงปู่สวง หลวงปู่เจียม หลวงปู่ธรรมรังสีไปที่ประเทศกัมพูชา วัดดงรุนนะครับ ตอนนี้กำลังเดินกระบวนมาสามคันมาถึงที่เรียบร้อยแล้วครับ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน ไปช่วยยกนะครับ ยกลงนะครับ FC นะครับ นี่นะ เจดีย์ใหญ่มาก หลวงปู่เจียมนะครับ สับหลวงปู่ธรรมรังสีนะครับ มาแล้ว สาธุ สาธุ เดี๋ยวเราจะ อัญเชิญลงก่อนนะครับ หลวงปู่สวงน่าจะลงก่อนนะครับอ่ะ หลวงปู่สวงนะครับสาธุมาถึงที่แล้วเด้อหลวงปู่เด้อ จะทำพิธีพุทธาภิเษกก่อนนะครับมาเยี่ยมวัดหลวงปู่เจียมก่อนนะครับค่อยไปประเทศกัมพูชานะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปด้านนู้นนะฮะ
กลามเนาะ
มาแล้วนะครับร่วมแรงร่วมมือ พลังสามัคคีกันนะครับอ่ะ สาธุสาธุ เนี่ยกำลัง
ขวานเนี่ยลงหน้า
เดี๋ยว
ระวังเด้อระวังเด้อ ระวัง
จับจริงๆเด้อจับเล่น
เบาๆแล้วต้อง
เดี๋ยวขึ้นไปก่อนก็ได้อ่ะเดี๋ยว
รถคอยหมุนจอนละปี
เอามาแล้วมันอาจารย์ช่วย โอ๊ย มันรู้อาจารย์ช่วย
อ่า
เดี๋ยว
อ่า อ่า เออ โอ้ อ่ะมันไกลช่วยหน่อยโอ้ ยกเลยก็ได้ ยกไปเลยคนละ ยกขึ้นไปเลยก็ได้ บ้านบ้านเชอก็ได้หนอ
ลอยเลยอ่ะ ให้เต็มที่
เชอสวกเลยอ่ะ
เอาลูกน้องเอาบาท
เออไปแล้วครับ FC นะครับอ่ะ เชิญหลวงปู่สวงไปแล้วครับ สาธุสาธุ
โมงแข่งตะโมงเด้อ เดี๋ยว
เ
ดูเรียกว่าดูช่องไฟอ่ะนะ เดี๋ยวยก
ที่ไปเจ้าที่เจ้าทางเลย
โอ้แต่เจ้าที่เจ้าทางนี่แหละคันนี้เลย
นั่นน่ะ
เออเจ้าที่เจ้าทางหลวงปู่เจียมนะครับ
ทั้งหมดเลยทั้งถ้าไป69หรือ59นี่แหละ
จัดซื้อลอตเตอรี่ไปก่อนเลยเนาะ
นั่นน่ะ ถ้าไม่69หรือ59
นะครับ FC
หักหมด หักหมดหักหมดหักหมด
นี่ครับโอ้ทะเบียนรถนะครับ
เดี๋ยว
ไม่ ให้มันเลยมาเลย
6995 6995 เปิดท้ายไว้ก่อนไหมเนี่ย
ก่อนเดินนะก่อน
ท้ายก่อนเลยก็ได้อ่ะ 6995 นะครับ ทะเบียนรถวางมือเด้อ ผมกันวางมือ
อีก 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 มาสุดเลย
โอเค นี่แหละพอดีเลยเป๊ะเลย สาธุหลวงปู่เด้อ ถึงที่แล้วอ่ะ หลวงปู่เจียมนะครับเนี่ย สาธุ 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 ทะเบียนรถ
เตรียม เตรียม เตรียมตรงเลย เอา
ทะเบียนรถ อันนี้หลวงปู่เจียมนะครับ หลวงปู่เจียมนะครับ 6995 ทะเบียนรถ 6995 FC ก็ดูว่าทะเบียนรถหลวงปู่เจียมจะออกไหม 6995 เด้อ ทะเบียนรถนะครับ 6995 สาธุ มาแล้วครับ หลวงปู่เจียมนะครับ สาธุ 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 หลวงปู่เจียมนะครับ สาธุ หลวงปู่เจียมอธิสโยนะครับ อันนี้วัดของท่านนะครับ มาถึงแล้ว สามพระองค์นี้ครับที่จะไป สาธุ สาธุ
วางสักวัน
มาแล้วครับ สององค์มาแล้วครับ เหลืออีกองค์หนึ่งนะครับ ครับ ต้องขอบคุณสายบุญนะครับ ที่ช่วยกันยกนะครับเนาะ สาธุ
ให้ดูข้างหน้าเท่ากันเด้อ
สาธุ สาธุเนาะ
เอามาอีกลูกหนึ่งก็
ครับ เดี๋ยวหลวงปู่จะเอาจีวรมาใส่ให้นะครับ อ่ะ
ยกขึ้นรถ ยกสองคนเอง มาที่นี่แต่
หลวงปู่ธรรมรังสีจะออกหรือเปล่า สามคันนี้คันไหนจะออกนะครับ รอดู กำลังมาแล้วครับ กำลังมาแล้วนะครับ คันนี้หลวงปู่ธรรมรังสีนะครับ ทะเบียนรถหลวงปู่สวงนะครับ ที่อัญเชิญมารถอาจารย์สมจิตนะครับ วันนี้ได้มีโอกาสได้มา หลวงปู่ธรรมรังสี ดูทะเบียนรถว่าอะไรนะครับ พอดีเลยเหมือนเดิมนะ พอแล้ว พอแล้ว พอ FC นะครับ มาแล้ว ครับ ทะเบียนรถอะไรเนาะ เมื่อกี้นี่เอ็ดมันลืมดูนะครับ เดี๋ยวจะส่งให้ดูอีกครั้งหนึ่ง อาจารย์ทะเบียนรถอะไรของอาจารย์นะ ทะเบียนรถอะไรนะ ลืมดูเมื่อกี้
9536
9536 9536 นะครับ เป็นรถอาจารย์สมจิต
ออกงวดที่แล้วก็ออกครับ
งวดที่แล้วก็ออกเนาะ 36 อยู่ข้างบนเนาะ 26 อยู่ข้างบน
26
อ๋อ เอามาแล้วครับ นี่หลวงปู่ธรรมรังสีนะครับ สาธุ สาธุ ครับ หลวงปู่ธรรมรังสี
ดูช่องไฟเด้อ
สาธุ สาธุ ใส่ผ้าไตรแล้วครับ หลวงปู่จะ